Super Chart อันดับที่ สิบ คุ้นเคยไม่เคยคุ้น กุ้งสุธิราช วิวิรดา วงศ์เทวัญ ปังไม่หยอกสำหรับคุ้นเคยไม่เคยคุ้น ซิงเกิลล่าสุดจากพี่น้องลูกทุ่งลิเกอย่างกุ้งสุธิราชและวิวิรดา วงศ์เทวัญ ที่ถึงแม้จะเป็นสไตล์ใหม่ๆของทั้งคู่แต่ก็ลงตัวฟังแล้วน่ารักละมุนหูโดนใจแฟนๆไปตามๆกันค่ะล่าสุดยอดวิวใน YouTube ก็ทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตแบบสวยๆเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมกุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญครับ ต้องบอกว่าดีใจมากครับ ตื่นเต้นมากที่เพลงล่าสุดของกุ้งนะครับ คุ้นเคยไม่เคยคุ้นนะครับ ที่ร้องกับน้องวิรดานะครับ ตอนนี้ติดชาร์ตของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น New Entry เข้ามาใหม่อันดับที่ สิบ เลยนะครับ ดีใจมากครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทางค่ายเมลอนมิวสิกขอบคุณพี่หนุ่มชวันวิทย์นะครับ ที่แต่งเพลงนี้ออกมาได้แบบลงตัวมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนนะครับ ที่นำเสนอเพลงนี้ให้แฟนๆได้ได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้คือแฟนๆของกุ้งของวิรดาทุกคนเลยนะครับ แฟนๆวงเทวันที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นสำหรับเพลงใหม่เพลงนี้ ซึ่ง กุ้งกับน้องวิก็ไม่ได้ออกเพลงใหม่มานานพอสมควรแล้วนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แทนความรู้สึกแทนใจให้กับคู่รักหลายๆคู่นะครับ ให้ อยากให้ฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับ มอบให้กับคู่รักทุกๆคู่เลยแล้วกัน ความรักจะได้ไม่จืดจางกันไปนะครับ แล้วก็ ล่าสุดนะครับ ยอด YouTube ก็แตะล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โห ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมกับเพลงใหม่เพลงนี้นะครับ ก็หวังว่าแฟนๆ ลูกทุ่งรักไทยนะครับ จะจะให้กำลังใจกันไปอีกนานๆ อยากให้ติดชาร์ตไปนานๆนะครับ หรือจะกระเถิบขึ้นก็ไม่ว่านะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคุ้นเคยไม่เคยคุ้นนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย